อ้อยกับปลายแล้วมาวิกฤตทุเรียนอีกแล้ว <laughs> นะฮะ โดนตีส่งกลับนะ โดนทุเรียนโดนตีส่งกลับมาเป็นตู้คอนเทนเนอร์ เพราะไม่ผ่านมาตรฐานจีน นะจีนเขามีให้ตรวจสาร yellow อะไรของเขาเนี่ยนะครับปรากฏว่าไม่ผ่าน ก็เลยตีกลับเป็นรถคันรถเลยโหปรากฏชาวเน็ตคอมเมนต์บอกว่าโหเราจะได้กินทุเรียนถูกแล้ว <laughs> มันดีไหมเนาะมันจะดีไหมเนาะได้กินทุเรียนถูกเนี่ยนะฮะ แต่ก็ไม่แน่นะแต่เขาไม่เอามาขายหรอกทุเรียนถูกอ่ะเขาไปแกะเนื้อขาย นะอย่าหวังเลยครับใครที่หวังว่าจะได้กินทุเรียนโลละ50-60โอ้โห อย่าหวังนะ เขาไม่เอามาขายหรอกครับ นะเขาเอาไปแกะเนื้อขายเป็นทุเรียนฟรีซแช่แข็ง ดีกว่า ทุเรียนฟรีซแช่แข็งนี่ ไม่นี่ด้วยนะไม่ต้องมีตรวจด้วยนะเพราะอะไรเพราะเป็นเนื้อไง ไอ้ทุเรียนที่ว่ามีสารนะเขาต้องมัน เขาเรียกเอาไปจุ่มทั้งเปลือก นะแต่ถ้าเกิดเอาไปแปรรูปเนี่ยไม่มีเลยนะตรวจไม่เจอเลยนะ เอาไปทำทุเรียนกวนอย่างเงี้ย หรือไปทำทุเรียนแช่แข็งเงี้ย นะแล้วก็มาแพ็คขายอย่างเงี้ย นะครับนะไม่เจอเลยนะฮะสารเสริญไม่เจอเลย นี่แหละนะภาวะเศรษฐกิจไทยดีๆทั้งนั้นมีแต่เรื่องดีๆ <laughs> อ้อยก็ขายไม่ได้ทุเรียนก็ขายไม่ได้ นะฮะสมัยหน้าก็เชิญเลือกกันอีกนะครับเลือกกันอีกนะ โอ้ยถ้าเป็นลุงตู่นะเจอภาวะ วิกฤตขนาดนี้นะโอ้โห นะครับโดนฝ่ายค้านนี่ชำแหละด่าเช้าด่าเย็น ด่าทุกวันด่าตั้งแต่ตื่นมาก็ด่าตื่นมาด่ากินข้าวเที่ยงเสร็จด่านะตอนบ่ายๆด่าต่อก่อนนอนด่าอีกรอบหนึ่ง ขนาดลุงตู่บอกให้ เลี้ยงไก่ไข่บอกให้ปลูกผักยังโดนด่า เนี่ยเป็นไงล่ะเศรษฐกิจสมน้ำหน้าไอ้พวกแสดงดีนัก นะเป็นไงล่ะ สมน้ำหน้า <laughs> ใครที่เลือกมันก็สมน้ำหน้าล่ะใครไม่ได้เลือกก็ขอ เห็น ใครไม่ได้เลือกก็ขอความเห็นใจก็แล้วกันก็ขอเห็นใจด้วยก็แล้วกัน นะครับ สมัยหน้าก็เลือกกันมาอีกนายพรรคแดงเนี่ยนะฮะ แล้วต่อไปจะเป็นผลผลิต เกษตรอะไรอีกเนาะทีนี้นึกไม่ออก นะ หน้ามันหน้าอะไรต่อไปหน้าลำไยหรือเปล่า เนี่ยมันจะ มกราแล้ว มกรากุมภา ผลไม้อะไรออกนะช่วงนี้ นะ เดี๋ยวก็ได้เททิ้งกันอีก เดี๋ยวลำไยก็ล้นตลาดอีกหาที่ขายไม่ได้อีกอะไรอีก นะครับสนุกสนานกัน นะทั้งอ้อยทั้งทุเรียนแล้วจะมีกินกันกี่โมงดีเนาะ โอ้น่าสงสารเกษตรกรนะครับทุเรียนโห นะโดนตีกลับ นะก็ ทุกสิ่งทุกอย่างรุมเร้าอุ้งอิงน่าสงสารจริงๆนะผู้ชม นะตัวเองก็จะเอาไม่รอดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็โทรมานั่นแหละ <laughs> ขนาดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังโทรมาหลอกนายกคิดดู แล้วจะบริหารอะไรได้วะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ